กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยวันนี้จะเป็นเอ่อวันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูเนาะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยบ่ได้กินเหมือนละ กับ สะโพกน่องไก่ทอดพ่อแม่พี่น้อง ทอดคล้ายๆครับ ทอดคล้ายๆครับอ่าไก่ทอดหาดใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องแต่ แต่รสชาติ เครื่องมาเครื่องหยังบ่ใจไก่ทอดหาดใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับ อืม หน่อไม้น้ำแก้ว ผักกูด มะเขือ หน่อสางหวานแคบหมู ฟักอ่อนของข้าวโพดแครอทแล้วก็ผักกาดขาวพ่อแม่พี่น้องผักกาดห่อ อืม โอ้ ยอดมันแก้ว <laughs> ยอดงามขนาด ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศสดใสขนาด ป้อแม่ปี้น้อง วันสองวันมานี้ก็จะมีกิจกรรมเออ ตาสีโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันสองวันที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง จิตอาสา ต้อมก็เป็นแผนก <laughs> ซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาพ่อแม่พี่น้องไส้ใหญ่ต้องใจให้เป็นประโยชน์ ใส่เบอร์ใหญ่สุดพ่อแม่พี่น้อง ทุกอย่างก็เก็บตังค์ทยอยซื้อเอาพ่อแม่พี่น้อง ซื้อแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย <laughs> เวลาไปออกงานออกหยังก็ก็ก็ ก็สบายใจดีเนาะเป็นเป็นของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่จะทำแบ่งปันทำความดีต้อมกันเนี่ยตลอดเน้อเนาะ ก็ขอให้ผลบุญผลกุศลผลคุณงามความดีขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเอ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกูคู่กูคนเลยเน้อพ่อแม่พี่น้อง ยอดมะน้ำแก้วขนาดยอดอ่อน <laughs> จะออกไปทางเหนียวเนอะพ่อแม่พี่น้อง หอมอะหอมแบบ อื บรรยากาศวิวทิวทัศน์วันนี้งามขนาด ป้อแม่พี่น้อง ลืมเอาน้ำมา ป้อแม่พี่น้อง วันนี้ ลำเหมาะขนาด ป้อแม่พี่น้อง น้ำพริกปลาทู แผกึ๊ดเมนูบ่ออก ก็กิ๋นต๋ามต้อมก็ได้เนาะ ป้อแม่พี่น้อง เป๋นบางครั้งต้อมก็ ก็กึ๊ดเมนูบ่ออก ต้อมก็ไปผ่อจ่องปุ้นจ่องเพเปิ้นเยียะเนาะ ผ่ออันแด ช่องแดตี้ผ่อจังหวะตี้เมนูแดตี้ว่าเฮาใค่อยาก เฮาก็จัดเมนูนั้นเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ก็เมนูง่ายๆ เนาะ ป้อแม่พี่น้อง น้ำพริกปลาทู จี่พริก จี่กระเทียม จี่หอมดงหอมแดงเนาะ ป้อแม่พี่น้อง แล้วแต่ชอบ ก็ ก็ ก็เมนูง่ายๆ เนาะ เผื่อป้อแม่พี่น้องลืมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง จัดเมนูนี้ได้ น้ำพริกปลาทูก็เหมาะ ได้ลำกั๋นหมดบ้านเนาะ ป้อแม่พี่น้อง พริกผักกับเหมาะ ป้อแม่พี่น้อง แต่ยอดมะนำแก้วนี่จะออกเหนียวหน่อยเน่อเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ลำเหมาะขนาดเนาะ แนะนำครับผม ก็ ก็วันสองวันตี้ผ่านมาเนี่ยเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ก็มีจิตอาสา ต้อมก็ ก็ ก็ไปโชว์ฝีมือก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็ลำกั๋นทั่วหน้า ป้อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหม้อไส้ใหญ่ ก็อยากจะบอกป้อแม่พี่น้องว่า กิจกรรมความดีตี้หายไปตี้เนี่ย ตี้ต้อมบ่ได้มาอู้เนี่ย ก็คือเยียะตลอดเนาะ ป้อแม่พี่น้อง คือมีโรงทาน มีโรงหยัง ครัวต้อมเป๋นครัวไม้ ครัวใหญ่ เต๋าเบอร์ศูนย์หนึ่ง เต๋าใหญ่ๆ ป้อแม่พี่น้อง พร้อมลุยพร้อมหยัง แต่อาจจะลุยได้บ่เต็มร้อย ป้อแม่พี่น้อง เพราะว่าติดลูกน้อยเนาะ ลูกต้อมก็ได้ขวบนึ่งแล้ว ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ก็ ก็จะพยายาม เอ่อ เอ่อ จ้วยเหลือสังคม แล้วก็แบ่งปันทานน้ำใจ๋เนาะ ป้อแม่พี่น้อง หื้อได้มากตี้สุดเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ก็ ก็กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ป้อแม่ปี้น้องตี้หื้อเกียรติรับชมต้อมซ่าโดยตลอดมาเนาะ ก็หื้อผลบุญผลความดีตี้ต้อมได้เยียะสร้างมาตลอดเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ตี้หายไปบ่ได้ว่าหยุดยั้งนะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็เยียะตลอดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ก็ก็ขอหื้อคุณงามความดีหื้อป้อแม่ปี้น้องอยู่เย็นเป็นสุข ตี้สำคัญคือสุขภาพแข็งแรงเนาะ ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนเลย คนตี้เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็หื้อขอหื้อหายเร็วๆเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เฮาจะสร้าง เอ่อ ทำความดีไปด้วยกันเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ผ่อต้อมก็เหมือนได้ช่วยกันทำความดีไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ก็ก็ต้อมบ่เคยลืมตัวเองเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ก็มีอะหยังก็ติเตือนได้ก็จะปรับปรุงตลอดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผม ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปกับบรรยากาศ อุ้ย ป้อแม่ปี้น้อง ท้องฟ้าขาวใส น้ำเขียวเขียว ลมพัดมาเย็นเย็น ผ่อไปทางใดก็เขียวไปหมด อากาศสดชื่นเงียบๆ บ้านป่าบ้านเขาบ้านดง ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ย อยู่แล้วก็สุขกายสุขใจแล้วแต่คนชอบเน้อเนาะ ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกันคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม